หวัดดีจ้าทุกคนหวัดดีจ้า เช้าๆมื้อนี้วันที่ เดี๋ยวนะ <laughs> เป็นประสาทอีกแล้ว <laughs> อ่า เสาร์วันที่สิบนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวมากินอาหารเช้านำแม่ตู้นะคะ โอ้โห เฮฟวี่มาก ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า นี่เลย <laughs> สามชั้น <laughs> มา เดี๋ยวมาเบิ่งกัน นี่ น้ำมันนิดนึง บ่นิดดอก เยอะๆเลย อาหารเช้า อาหารเช้าของแม่ตู้มื้อนี้ สามชั้น <laughs> อยากกิน บ่ต้องรอให้มันร้อนนะคะ ไม่ต้องรอให้ร้อนจัด ลงไปได้เลย ปัดถั่ว ทั้งเบิดนี่เครื่องโลเด้อพี่น้อง แต่ว่าแม่ตู้จะบ่กินเบิดดอกจ้าจะเฮ็ดไว้เพื่อทางแลงนำ ตอนนี้ก็เป็นอาหารเช้าของแม่ตู้ไปก่อน ย่างไปเรื่อยๆก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวมาฟังแม่ตู้โม้ก่อน เอ่อ เป็นหยังแม่ตู้ถึงอยากจะกินตอนเช้าๆเนาะ จริงๆแม่ตู้กินได้ทุกอย่างนะคะ บ่จำเป็นว่า เออ อาหารเช้าต้องเป็นแบบนี้ อาหารเที่ยงต้องเป็นแบบนี้ อาหารแลงต้องเป็นแบบนี้ คือแม่ตู้กินได้ทุกอย่าง จ้ะ กินได้ทุกอย่างค่ะ ไม่ฮิค่ะ ไม่ฮิ <laughs> อ่ะ กิน เอ่อ มันได้เปิด มันได้เปิดกล่องแล้วนะ แม่ตู้ก็เลยจะย่างไปเลย เดี๋ยวทางแลงก็เฮาก็สิมาเฮ็ดแนวอื่นกิน หรือว่าสิมากินแบบเก่าก็ได้นะคะ แม่ตู้กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ สบายสบาย ไม่เรื่องมาก อ่ะ บักพริกกระปุกสุดท้ายแล้ว เหลือ <coughs> เหลือแบบในซองอีกประมาณสี่ห้าซองนะคะ จะกินให้เบื่อไปเลย แม่ตู้จะเป็นประมาณนี้ ถ้ากินแล้วกิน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 ให้เบื่อไปเลยก็จะไม่กินอีก โดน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 ย่ำน้ำนึกอยากก็สิย้อนกลับมากินอีกนะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนหมูสุกแล้วจ้ะ ปีนกันมานี่ปีน แต่มันแหมๆเด้อ เห็นควันไหม <laughs> อืม ควันตรวจตรวจเลยว่ะเนี่ย โอ้ย เอิ้นดับเพลิงซะเนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเบิ่ง ย่านข้างบ้านเอิ้นดับเพลิงอยู่เนี่ย ด้วยเหตุและผลเนี่ยจ้ะแม่ตู่ถึงอยากออกมาจอดอยู่ระเบียงนะคะ เพราะว่าอากาศมันเปิดอะ ถ้าอยู่ในบ้านในเฮ็ดแบบนี้ละโอ้โห ว้าว ความอร่อยเกิดขึ้นได้ทุกสถานการณ์ อืม ความแซ่บความนัวเนี่ย รอกันไม่ได้นะคะ <laughs> อู้สดชื่น เหมือนอยู่บ้านเฮาเลยอะนะคะ อยู่เปิดเปิดเปิดแบบนี้คือมัน ถ้าเฮ็ดในเรือนนี่ บ่ได้น่ะ ถามว่าได้ไหมก็ได้ แต่ว่าไม่ไม่ค่อยโอเท่าไหร่ เดี๋ยวให้มันแหมทั้งสองด้านแล้วมากินพร้อมแม่ตู้เลยค่ะ สุกแล้ว เดี๋ยวมากินกันเลย สิประเดิมด้วยการกินบักพริก อืม หมูเฮาก็สุกแล้ว อืม สวดยวดครับ สวดยวด <laughs> อยากฮ้องเพลงหมอกและควันของพี่เบิร์ดมากเลยอ่ะ อืม อ่ะ เดี๋ยวมากินกันเลย อันนี้ย่างไว้ก่อนเด้อค่ะ อันนี้คือกิน แฮมๆไปเลย แอบแอบไว้ แอบแอบไว้ให้นี่ก่อน นี่ ย่างเลยนี่สุดยอด มาเด้อจ้ะทุกคน อาหารเช้าของแม่ตู้ ทอดเลยนี่ เสียงเครื่องบินบินว่อนเลย อ่ะ มาจ้ะทุกคนนี่ โอ้ยเฮีย เออ เนาะ มา อ่า แม่ตู้มานั่งอยู่ระเบียงเนี่ย เอ่อ เวลานั้นลมมัน ลมมันพัดวีวีน่ะ แม่ตู้คิดฮอดบ้านคักคัก คิดฮอดตอนเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวดอ หรือว่าเกี่ยวข้าวช่วงแรกแรกอะนะ ข้าวฮวงสุกน่ะ ช่วงแรก แม่ตู้คิดฮอดบ้านคักคัก บางทีเราก็ไปหาปลาข่อนอยู่ อยู่แก่นาจั่งซี้เนาะ <coughs> มันก็เฮ็ดให้คิดฮอดบ้าน แต่ว่าเหตุการณ์ทั่วทั่วไป ณ ที่เห็นและสัมผัสได้ ณ ตอนนี้น่ะ บ้านเราก็ต้องสู้กันอีกเยอะเลยนะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นโรคระบาด กับผู้บริหารประเทศต่างต่างเนี่ย เราก็บ่มีความรู้เรื่องบริหารประเทศอะเนาะ แต่สามารถก็สิเห็นได้เนาะว่า คันประชาชนอยู่ดีกินดี อันใดก็บ่สำคัญเท่าปากท้องของประชาชน คุณภาพชีวิตของประชาชนดอกเนาะ พี่น้องว่าบ่ เว้าแล้วก็สิเข้าการเมืองอีกแล้ว <chuckles> อยากเว้าอยากเว้า แม่ตู้เคยเว้า แล้วก็มี เอ่อ คนมาแย้ง ก็เข้าใจแหล้วเนาะ ความเห็นของแต่ละคนมันก็เห็นต่าง บ่เป็นหยัง แม่ตู้รับได้นะคะ แตกต่างแต่ไม่แตกแยก แม่ตู้ก็เว้าเรื่องรัฐบาลชุดนี้ล่ะว่า ประชาชนบ่ อ่า บ่ค่อยมีความสุขส่ำใดนะ เพิ่นก็สิมาแย้งประมาณว่า บ่มีรัฐบาลชุดใดดอกที่บ่ถูกด่า ซึ่งแม่ตู้ก็เห็นด้วยนะคะ ทุกรัฐบาลก็ <coughs> ถูกด่าด้วยกันทั้งหมดทั้งมวล เพราะฉะนั้นเราก็เอาอันใดที่ด่าน้อยที่สุดก็แล้วกันเนาะ เข้าการเมืองแล้ว เปิด <chuckles> เราก็ทำมาหากินไปล่ะ อืม อันนี้บ่ทันแหมแรง ตรงใดบ่ทันแหมเราสามารถ เอาไว้ก่อนได้ สามารถกินแหมๆก่อน มาเด้อทุกคน อืม แซ่บๆแต่เช้าเด้อพี่น้องเอ๋ย ก่อนจะไปเกี่ยวข้าว <coughs> บางทีเฮาเฮานึ่งข้าวหรือว่าหุงข้าวแล้วเนาะ ลางบ้านเพิ่นนึ่งข้าว ลางบ้านเพิ่นกินกินข้าวเหนียวเนาะเพิ่นก็นึ่งข้าวแล้ว เพิ่นก็เอามาจี่ ข้าวจี่ทาไข่ เอ่อ อยู่ร้อยเอ็ดแม่ตู้เห็นเพิ่นเอาน้ำอ้อยยัดเข้าไปในข้าว แล้วก็ย่าง แซ่บแซ่บ แถวบ้านเราน้ำอ้อยหลายน่ะ เพิ่นจะเข็นมาขาย เป็นแท่งๆ เข็นเข็นมาขายเพิ่นมีเอ่อถ้าเพิ่นมีโรงหีบน้ำอ้อยเนาะแม่ตู้มักมักกิน บางทียังเอามาใส่ขนมเลย เอามาใส่กวนกวนผลไม้กวนบักนัดเนี่ยมาใส่สีสวยขึ้นเลยนะคะ ใส่น้ำอ้อย โอเคจ้ะพี่น้อง เมามอยหอยกาบ กับกินสามชั้นย่าง อาหารเช้า แบบเฮฟวี่เล็กๆ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ สบายดีเนาะ เดี๋ยวสิไปหาเบิดทุกผู้ทุกคน เดี๋ยวเจอกันค่ะสวัสดีจ้ะ